อันนี้มันเป็นสีแดงนะทุกคนสวยมากแต่มันยังไม่สุกถ้าสุกมันจะเป็นสีดำและวันนี้มีสุกแล้วทำทำทำต้นแบล็คเบอร์รี่ที่แม็กย้ายมาปลูกในบ่อมีใครจำได้บ้างครับแม็กลงคลิปไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี่ก็ผ่านมาสี่เดือนแล้วนะครับตอนนี้น้องออกลูกแล้วตอนปลูกใหม่ๆทุกคนเชื่อไหมไม่มีใครรู้ว่านี่คือต้นแบล็คเบอร์รี่ทุกคนในบ้านนะคิดว่าแม็กปลูกต้นกุหลาบกันหมดเลยครับ <laughs> หลังจากที่ปลูกลงวงบ่อผ่านไปสองเดือนน้องยืดกิ่งเลื้อยไปตามซุ้มค่อนข้างเยอะเลยครับและในที่สุดน้องก็มีดอกออกมาให้เห็นซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะครับทุกคนตอนแรกแม็กก็คิดว่าปลูกเป็นปีนะกว่าจะได้กินลูกผ่านไปแค่ไม่กี่วันดอกของเขาก็เริ่มบานแล้วครับแล้วทุกคนดูสิดอกเหมือนดอกกุหลาบมากแบล็คเบอร์รี่ที่แม็กปลูกเป็นสายพันธุ์ไร้หนามนะครับทั้งต้นเนี่ยไม่มีหนามให้เห็นเลยส่วนดอกช่อแรกน้องไม่ติดลูกนะครับแอบผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะผ่านไปไม่นานกิ่งที่เขาแตกออกมาใหม่เนี่ยครับก็จะมีช่อดอกออกมาด้วยแล้วดอกของเขาโคตรสวยแม็กโคตรชอบเลยทุกคนดอกช่อไหนที่มีแมลงมาผสมนะครับเขาก็จะเริ่มติดช่อผลแบบนี้เลยพอผลเริ่มโตก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ครับเวลาเห็นพืชผักผลไม้ที่เราปลูกเองมันออกลูกออกผลเนี่ยมันชื่นใจเนาะทุกคนพอเข้าสู่ปลายฤดูฝนนะครับน้องแบล็คเบอร์รี่ก็เริ่มเป็นสีแดงแล้วความฝันที่จะได้กินแบล็คเบอร์รี่ปลูกเองอร่อยๆอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วครับและจากที่เป็นดอกเริ่มติดผลมีผลสีเขียวจนผลสุกแบบนี้ใช้เวลาทั้งหมดประมาณสี่เดือนตั้งแต่เริ่มปลูกเอาจริงๆเป็นระยะเวลาที่สั้นมากเลยนะครับมาเดี๋ยวมาลองชิมกันดูดีกว่าครับว่าแบล็คเบอร์รี่ลูกแรกของบ้านรสชาติจะเป็นยังไงแม่มาดูอะไรนี่เร็วมาดูอะไรนี่เร็ว นี่ แบล็คเบอร์รี่
อ้าวก็นึกว่าต้นปลูก
<laughs> อะไรกุหลาบเหรอ
<laughs> กุหลาบเออใช่
อ๋อแต่มันเหมือนกุหลาบจริงๆนะนี่แม่ดูดูดอกนี้ดิทุกคน
เออ เนาะ
เหมือนกุหลาบไหม
เหมือน
ก็จริงๆแล้วพวกแบล็คเบอร์รี่เนี่ยก็อยู่ในตระกูลเดียวกับกุหลาบ
เหรอ
มันยังไม่สุกถ้าสุกมันจะเป็นสีดำมันถึงชื่อแบล็คเบอร์รี่ไงทาดาดำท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 ำลูก
ถ้าเป็นถ้ารู้ว่าเป็นแบล็คเบอร์รี่กินตั้งนานแล้ว
อ้าวมันยังไม่สุก
เหรอ
สุกลูกแรกของบ้านเลยอันนี้จะให้แม่รับเกียรติในการชิมนะฮะแต่หนูแอบเห็นมันเหมือนจะสุกอีกลูกนึงแต่มันยังแบบมันยังไม่เต็มที่
มันยังไม่เต็มที่
กินได้แล้วอันนั้นอ่ะ
อืมแต่ก็เนี่ยเห็นไหมดูดิของแม่ดำแล้วแต่ของหนูยังออกแดงๆอยู่อันนี้ก็จะเปรี้ยวหน่อยของแม่น่าจะเริ่มออกหวานแล้ว
ถ้าสีอย่างนี้มันจะหวานเหรอ
อ่ะไม่รู้อะลองชิมพร้อมกันหนึ่งสองสามชิม
อืม เปรี้ยว
อืม ของหนูเปรี้ยวแม่เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยวแทบไม่มีหวานเลย
ก็อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย เปรี้ยวแต่เปรี้ยวอร่อยอ่ะ